ไง เออ เออ มันยังได้อยู่อีกเว้ย มันยังยื้อกันเก่งมากอีดอก อ่า ยังยื้อกันได้เก่งอยู่อ่า ยังไงแม่ ยังไง โอ้โหอีดอกหมุนฟรียี่สิบเอ็ดรอบเลยนะอีสัตว์ตำนานเวอร์ เอา เงินรางวัลรวมหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสองค่ะช็อตเลย กราบแนบแทบเราตรวจคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะแม่จ๋าวันนี้กับน้องลินดาเช่นเคยนะคะ เออ มากับเกมน้ำเต้าปูปลานะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะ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 หลายจ๊ะไปเลยค่ะ วันนี้มากับทุน เก้าสิบ บาทนะคะคุณผู้อ่ะวันนี้เริ่มต้นกันที่เบสหนึ่งบาทเลยนะคะคุณผู้ขาอ่า เหมือนเดิมแหละค่ะแต่เราจะทำการเปิดออโต้ออใจนะคะคุณผู้ ไปต่อกันที่สามสิบค่ะ เออ มาถึงดอกแรกก็เสียวเลยนะคะ แล้วก็ไปเลยค่ะ ไปไวมากวงเวอร์ ไปไวเวอร์แม่ยังไงก่อน ยังไงก่อนแม่ ฮัลโหล free spin มาแล้วนะคะ ณ จุดจุดนี้แม่ยังไงก่อน สองตัวแล้วแม่ยังไง ยังไง อีดัด อีดัด อีดัดคืออะไรคะ เออ อีดัดก็คือนี่ไงคะ ดัดจริตค่ะ ไก่ยังไง ไก่ก็ยังคงดัดจริตไม่ยอมมาอยู่นะคะ เออ เชิดค่ะ มี free spin แล้วไงอ่ะ แล้วใครแคร์คะ ต้านได้นะแม่ เออ มาสิ มาสิ นี่ เชิด เชิดเลยอีดอก เชิด จังหวะนี้เชิด เชิดอีดอก เออ เออ นั่น เห็นไหมล่ะ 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 กุ้งค่ะ กุ้งสุธิราชจ้า อีดอก เอาสิ กุ้งกูมีมูลค่านะคะ อีดอก เออ ระวังนะไอสัตว์ เออ ยังไงแม่ ยังไงล่ะ เออ เนี่ย เนี่ย ดูค่ะ ดูนะคะ นะคะ เลย อีดอก แบบนะคะ นี่ อีดอก นี่ ดูถูกได้ที่ไหนเล่า เออ ดูถูกได้ที่ไหนเล่า รางวัลก้อนโตยี่สิบค่ะ จะมาดูถูกดูใจดูแคลนดิฉันไม่ได้หรอกนะคะ อ่ะ อีดอกดูเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเงินรางวัลรวมจ้า อีดอก ห้าสิบบาทค่ะ อ่ะ ไปต่อค่ะ อย่าไปย่อท้อต่อความยากลำบากนะคะ กระเทยหยุดค่ะ เออ หยุดมั่นจ้ะ นะจ๊ะ หยุดมั่นได้แล้วค่ะ ยังไงคะ free spin อีกไหม ยังไงแม่ เออ ยั่ว ยั่วนะ มันยั่วนะ อีดอก มันยั่วนะ โอ้โห อีสัตว์แรงมากค่ะ บอกเลย free spin อีกยังไง ได้ต่อนะ ไม่ติดนะแม่ แต่มันติดค่ะอีดอกกูไม่ติดแต่มันติดค่ะ ยังไงกุ้ง เออกุ้ง กุ้งแล้วไงต่อ น้ำเต้าค่ะ เออ เงินรางวัลเมกาสามสิบห้าจุดแปดศูนย์ค่ะ เลิศนะ มันเลิศนะอีดอกมันเลิศนะ ว่าไม่ได้นะ เชิดพอตัวเลยเหรออีนี่ เออมันนี่อีดอกเจอเลย แล้วก็ไม่ไหลต่อนะงงมาก เป็นตายเวอร์เงินรางวัลก้อนโตค่ะยี่สิบบาท มารอบละยี่สิบนะคะ พอขำๆพออีดอก เออ เห็นไหมล่ะ ไม่ถึงยี่สิบเลยทีนี้อีดอกแซวเยอะอีดอก น้องบอกน้องเขินค่ะอีดอก มุดดินหนีไปแล้วค่ะจังหวะนี้ ไก่ว่าไง อีไก่นี่ดัดจริตไม่ยอมมาสักทีนะคะอีดอก เดี๋ยวต้องการแหน่แดงใช่ไหมอีสัตว์นะคะ เดี๋ยวก่อน ไม่อารมณ์ดีนะ เดี๋ยวมึงเจอแหน่แดงกูแน่ค่ะ เจอเลย มึงเจอกูค่ะ มึงเจอกูสามสิบ จบปะ ยังไง ว่าไม่น่าจบค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยังไงคะ แล้วมันยังไงคะ เออ นั่นแหละ อีดอก มันจะ มันจะแผ่วไม่ได้ อีสัตว์ ขอร้อง ขอใจ ขอจริงๆนะแม่ อีดอก ขอคนไม่เล่น ขอคนเปิดใจ <laughs> เออ นี่ อีดอก เป็นไงล่ะมึง ขอคนไม่เล่น อีดอก ยังไง free spin นี่ก็จ่อแปดสิบแปดล้านรอบแล้วก็ไม่เข้ามาสักทีอีดอก งงมาก ยังไงแม่ โอ้โห คุณผู้คุณใจคะ เราจะมาสักทีหนึ่งไหมอีดอกใจ ฉันจะขาดตายแล้วค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มาก่อนแม่ เออ เออ นี่ เงินรางวัลก้อนโตตอนนั้นค่ะ นะคะ เงินรางวัล super mega เท่านั้นค่ะ สามร้อยบาทจ้า เท่านั้นค่ะ เท่านั้นค่ะ ยังไงคะ กุ้งว่าไง กุ้งไม่มาแต่น้ำเต้ามาค่ะ กุ้งเถอะ อีสัตว์กุ้ง เออ เลิศ รอบนี้เอาอะไรดี เออ มีตัวของความเจริญหนึ่งแมตช์ค่ะ เงินรางวัล super mega สองร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ อ่ะ ไปต่อเนาะ อย่าไปย่อท้อต่อความยากลำบากนะคะกระเทย เออ นี่ปลาว่าไงกุ้งก็ได้ อีปู อีสัตว์ อีควาย หน้าหนังหีนะคะ เออ เดี๋ยวกูจับต้มให้หมดเลย อีสัตว์นี่ เดี๋ยวเจอกู เดี๋ยวเจอกู เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จะมามั่นหน้ามั่นใจอะไรแถวนี้คะ อย่ามั่นค่ะ เออ เนี่ย กุ้งกูเกิดแล้วค่ะ free spin เข้าได้แล้วเนาะ มาเกิดหน่อยอีดอก อยากเปิดก็เกิดมาค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ไม่ถูกต้องค่ะ อยากเกิดก็เปิดมานี่ไม่ถูกต้องนะคะ เออ ยังไงล่ะ เออ มันเสี่ยวนะ แบบนี้มันเสี่ยวนะ มันเสี่ยวนะแม่ โอ้โห อีดอกอย่างละช่อง อีสัตว์ ไม่ต้องมีหีมีแต่อะไรแล้วเงินรางวัลก้อนโตหกสิบบาทค่ะ ปลอบใจไปก่อนนะคะ โอ้ยอีสัตว์ ไปที่สามสิบค่ะ มันยังไงอีสัตว์วันเนี้ย มันมันอย่างนี้ มันปลาไหม มันไม่ปลา มันมาเป็นปูอีสัตว์ อีปูนี่น่าตบมาก อีดอกจะตบปูแล้วนะคะอีสัตว์ อีนี่แรงมากนะจะตบปู ยังไง เออ กุ้ง เลิศ กุ้งเลิศ กุ้งเลิศ โอ้โห อีสัตว์ เงินรางวัลก้อนโตจ้า super mega ไปเลย แปดร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ แปดเก้าแปด เลขสวยนะ ว่าไม่ได้นะ เออ เลขสวยนะ ว่าไม่ได้นะ เลขสวยนะว่าไม่ได้นะ เออ เงินรางวัลก้อนโตจ้ะ บอกเลย เมกาสี่ร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ อีสัตว์ มาเลยอีดอกเรื่อยๆได้เลยนะอีดอก สวยมั่นใจไม่กลัว ยังไง ยังไงแล้วหนูจะปฏิเสธ แล้วบอสจะปฏิเสธหนูไม่ได้ค่ะ เงินรางวัลก้อนโตค่ะ เมกาสามร้อยแปดสิบบาทค่ะ ปฏิเสธดิฉันไม่ได้หรอกนะคะ คุณผู้ ปังเกินอีดอก ต้านได้เหรอพี่จี้ก็ลองดูสิคะ free spin ฮึบ เรียบร้อย ขีดเลยจ้า ยังไงจ้า มันยังไงเหรอจ้า มันจะมาไหมเอ่ย มันจะมาจ้า มันจะมาแล้วมันยังไงจ้า มันก็ไปจ้าทีเนี้ยเออ นะ เลิศมาก เลิศเกินอีดอก เลิศเกินเบอร์มาก อีสัตว์นะคะ อ้าว เออ ยังไง ฮึบ สั่นกลอน ความกลัวหีแตกหนาวสั่น เออ ยื้อไว้ก่อนลูกขอร้อง เจตกมาช่องสามหน่อยก็ได้ค่ะ เออ มันได้อยู่แม่ free spin ก็ล่วงลงมาได้แล้วเนาะ อย่ามั่นหน้ามั่นใจเยอะนะคะ นะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ตุบว่าแล้วอีดอกเล่นท่าเยอะ เป็นไงแหละเงินรางวัลก้อนโตสองร้อยสิบสี่บาทมาปลอบใจก่อนหวานๆค่ะ กระเทยมั่นหน้าก็ต้องอย่างนี้แหละอีดอก ตายตอนจบแม่ อย่าให้พูดค่ะ กระเทยอ่ะ มันมั่น เออเนี่ย free spin เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูจบจบแบบเนี้ย จบจบแบบนี้อีดอก ใครมันระเบิดภูเขาเผากระท่อมแถวนี้คะป่าเถื่อนมาก เอา แรงนะถ้าไม่มาอีดอกเออ เออมาน้ำเต้าน้ำใจหีแตดอะไรเอาหมดค่ะจังหวะนี้ ขอแค่มาเนาะเออยืดยืดมันยืด มันยืดเนี่ยจบไหม ไม่จบ จบแล้วเอาอีสัตว์แรงมาก มันจะมาก็มาเออ เออมาอีสัตว์มามาเลยไม่กลัวนะ อีดอก นั่นนั่นแหละเออ เออมาเลยสิ มาเอา มาเอามาใจ มาเอาอะไรเอาเงินค่ะอย่ามั่นเออนั่นขอปลาข้างหน้าได้ไหมคะได้ขอบคุณค่ะขอกุ้งตรงกลางได้ไหมคะได้อีดอกยื้อกันเก่งมากยื้อกันเก่งสุด ยิ่งกว่า ซี พี อาร์ อีกนะคะจังหวะนี้นะจุดนี้อีดอกไม่ยอมกันไปไหนเวอร์ ให้รอดคาดแคล้วปลอดภัยอีสัตว์ยังไง เออนั่นแหละ ยังอ่ะ เอมาจ้ะแล้วเจว่าไงเจไม่มาค่ะแต่น้ำเต้ามาค่ะเอออีสัตว์นะคะตัวตัดตัวแทนเวอร์กระเทยไม่ยอมตายเวอร์ เงินรางวัลก้อนโตสองร้อยยี่สิบหกบาทค่ะ เอาอะไรอะ มาเอาอะไรอะ เออ เออ เออนั่นแหละ ยังไง มันมันยังไงมันจะเอิกอาร์กีดอกเออนั่นแหละแต่ยิ้มไปค่ะ อีกนิดนึงอีดอกขออีกนิดนึง เออยอมใจอีกร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะอีดอกหมุนไปแล้วสิบสี่รอบนะคะเออนี่จบ เงินรางวัลก้อนโตโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะเงินรางวัลเมกะโอเคค่ะพอใจแล้วแต่เลยค่ะสุดเหนือแต่แล้วแต่ นะคะ อ่ายังไง เออเออมันยังได้อยู่อีกเว้ย มันยังยื้อกันเก่งมากอีดอกอ่ายังยื้อกันได้เก่งอยู่อ่า ยังไงแม่ ยังไงโอ้โหอีดอกหมุนฟรียี่สิบเอ็ดรอบเลยนะอีสัตว์ตำนานเวอร์เอา เงินรางวัลรวมหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสองค่ะช็อตเลยเรียบร้อยค่ะอ่ะไม่เป็นไรค่ะคุณผู้สำหรับวันนี้ก็ถือว่าได้มาเยอะแล้วเนาะก็น้ำเต้าปูปลาวันนี้นะคะทุนเก้าสิบเนาะที่เราจำได้นะคะก็แตกมาทั้งหมด สามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทจุดสี่ศูนย์ค่ะแบบละเอียดแบบสับนะคะคุณผู้เออก็ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้ก็มาบอกต่อเกมน้ำเต้านะจ๊ะคุณผู้เออ เอออะไรก่อนอีดอกงงอะไรกระเทยก็มาบอกต่อค่ะนั่นแหละค่ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเหมือนเดิมจ้ามาดูกันบ่อยๆเนาะกระเทยนะคะก็ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะอีดอกจบแยกค่ะกระเทยบ๊ายบายค่ะ